สุขสวัสดีมีโชคปลอดโรคปลอดภัยทุกท่านนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกร ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ถือว่าดาวโคจรในเรื่องที่ดีก็ให้คุณต่อดวงชะตาอยู่หลายดวงนะครับ การที่พฤหัสเป็นราชาโชคอยู่ในภพพันธุ แล้วก็นวางอยู่ที่ภพสุภะ ก็จักหมายถึงการได้เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องในการทำความดีความงามการช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ การสงเคราะห์ญาติก็เป็นมงคลชีวิตนะครับ และจะได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลนะ วันที่หนึ่งวันอาสาฬหบูชาที่สองเข้าพรรษา ก็ไปสร้างบุญสร้างกุศล แล้วก็อธิษฐานตลอดพรรษา เพื่อสร้างกุศลผลบุญให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาฟังธรรมตามกาล ก็จะนำพาซึ่งความสุขมาสู่ครอบครัวนะครับ และการได้พึ่งพาอาศัยญาติพี่น้อง อีกทั้งญาติพี่น้อง ก็ได้พึ่งพาอาศัยคุณด้วยนะครับ ดูแลพ่อแม่ พี่น้องครูบาอาจารย์ แล้วจะมีความสุขความเจริญความรุ่งเรือง แล้วการที่พระศุกร์เป็นราชาโชค พักองศานะครับ พระศุกร์จะถอยหลังเข้าราศีกรกฎ ซึ่งเป็นเรือนภพปัตตนิ ถ้าพูดถึงเรื่องของความรักก็จะมีความสุขใจ คนรักอาจจะมีเหตุเซอร์ไพรส์ให้ถ้าพูดถึงในเรื่องของเอ่อกามคุณนะครับ ความรักความใคร่ ใครที่โสดอยู่ก็จะมีพ่อสื่อแม่ชัก มีรักใหม่เข้ามาให้พิจารณานะครับ ส่วนคนที่ประสงค์เรื่องของ ภาระหน้าที่การงาน ก็จะมีงานที่บรรดาลูกหลานบริวารมาเกื้อหนุน หรือมีงานที่คุณได้ส่งต่อเกื้อหนุนลูกหลานบริวารนะครับ และได้เกี่ยวข้องกับหน้าที่ภาระที่รับผิดชอบที่ลูกหลานบริวารอาจจะนำมาให้ คนที่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายนะครับ บางทีก็อาจจะได้เอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเขามาอม ลูกหลานบริวารก็จัดให้ บางท่านโอกาสที่จะได้ลูกหรือตั้งครรภ์ก็มีนะครับ แต่ก็ต้องดูช่วงวัยของตัวเองด้วยนะ เป็นช่วงที่ลูกหลานบริวาร มาให้โชคลาภผลนะครับ ในเรื่องของความสุขความรักและภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ ถ้าใครที่ประสงค์เรื่องของการงาน การงานก็จะราบรื่นดี จะได้ งานใหม่ จะได้ลูกน้องลูกหลานบริวารเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนนะครับ แต่บางทีเนี่ยความก้าวหน้าความเจริญก็จะต้องใจเย็นๆไปอย่างช้าๆ เพราะอิทธิพลทางการเมืองก็ยังส่งผลต่อดวงชะตาให้เกิดความล่าช้าและมีโอกาสเสียหายถ้าประมาทนะครับ พระอาทิตย์โคจรเป็นมหาจักรในช่วงต้นเดือนไปถึงกลางเดือนสิงหาคมวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีภาระหน้าที่เข้ามา การได้เกี่ยวข้องกับคนทางไกล การเดินทางไกล การได้รับผิดชอบคนเจ็บคนป่วยนะครับ หรือการได้ร่วมพิธีกรรมทางศาสนาเกี่ยวกับ ต่างจังหวัด วัดในต่างจังหวัด การบูรณะปฏิสังขรณ์ หรือแม้แต่งานขาวดำนะครับ นี่คือวิถีการโคจรของดาวที่ส่งอิทธิพลในเดือนนี้ รายละเอียดมาดูเพิ่มเติมในแต่ละดวงนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนั้น มีดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวนะครับ ในเดือนนี้ยังโคจร อยู่ที่ภพกดุมภะนั่นหมายถึงการทำหน้าที่การงานนะครับ เพื่อการประกอบอาชีพ หรือบางคนก็อยู่กับเรื่องของการจัดแบ่งทรัพย์สินมรดกต่างๆนะครับ เล็งกับพระเสาร์ เสาร์คือตัวคุณ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการเจ็บตัวอุบัติเหตุ มีเหตุให้ต้องเสียทรัพย์ ทรัพย์แตกหักทำลาย วิธีการแก้ก็ ไปทำเรื่องเสียทรัพย์นะครับ เช่น เรื่องของเก่าของเสียที่จำเป็นที่จะต้องซ่อมบำรุง ก็ควรซ่อมบำรุงไปเสียทรัพย์เรื่องพวกนี้นะครับ แล้วพระเสาร์คือตัวคุณ และพระเสาร์หมายถึงกระดูก ใน เรือนชะตาที่พระเสาร์โคจรอยู่นี้ ก็เป็นภพกระดุมพระแปลว่าส่วนของใบหน้าถ้าเป็นอวัยวะนะครับ ก็ได้แก่จมูกฟัน ใครจะไปเสริมจมูกนะครับ ก็ไปทำ ใครจะไปทำฟันขูดหินปูน รักษารากฟันอะไรก็ตามแต่นะครับ เป็นการเสียทรัพย์ เรียกว่าเสียแล้วได้ให้แล้วจะมี เป็นการแก้เคล็ดแก้เคราะห์ไปในตัวด้วย หรือบุญกุศลใหญ่ก็คือการให้ชีวิตนะครับ ก็แนะนำไปสร้างไปทำ เพราะในช่วงกลางเดือนเนี่ยก็จะยิ่งอันตรายมากขึ้น ที่พระอาทิตย์โคจรเข้ามา แล้วก็มาเล็งกับพระเสาร์นะครับ ในขณะที่พระเสาร์เองก็โคจรผิดปกติวิปริตอยู่ เรียกว่าการพักองศาณวางเนี่ยก็จะเข้าสู่ภพตนุ นั่นก็หมายถึงตัวคุณเอง เกิดเรื่องราวอะไรไม่ดีก็จะส่งผลกระทบถึงตัวคุณเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเดือนที่จะต้องดูแลตัวเองให้มาก โดยเฉพาะช่วงที่พระอาทิตย์เข้ามาส่อง แต่ว่าในวันที่ สาม สี่ ห้า เนี่ย จะมีพระจันทร์โคจรเข้ามาส่องแสงให้ สามเจ็ด ทำหน้าที่เหมือนช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ได้เตือนไว้ในช่วงวันที่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ เหตุการณ์เหล่านั้นก็จะย้อนกลับมาให้พบให้เจออีกรอบ เพราะฉะนั้นก็ป้องกันไว้ก่อน ก็จะพ้นผ่านได้ หนักก็จะกลายเป็นเบา เบาก็จะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแก้เคราะห์แก้เคล็ดอยู่ด้วยความไม่ประมาท จะแคล้วคลาดปลอดภัย พระเสาร์คือตัวคุณจะพักองศา เข้ามาณวางอยู่ที่ภพวินาศเนี่ย ในวันที่ ยี่สิบสอง เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็อยู่ตลอดเดือนกันยายนด้วย อันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะครับ จึงแนะนำไปแก้เคราะห์แก้เคล็ด ดังได้กล่าวไปแล้ว ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย จะมีแต่ความสุขความเจริญ ส่วนเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับ ในช่วงเดือน สิงหาคม ดาวแห่งทรัพย์คือพระราหูนะครับ ถ้าในตารางนี้ก็ดูตามลำดับนี้นะครับ เดี๋ยวดูตามลำดับดาวให้ไปทีละดวงว่าเดือนนี้โคจรอยู่อย่างไร ราหูในราศีจักรโคจรอยู่ที่ภพพันธุเป็นเทวีโชคนะครับ ในความหมายที่ดีนั่นคือการขยับขยายเรื่องของกิจการนะครับ ครอบครัวก็อาจจะขยับขยายมีสมาชิกเพิ่มเข้ามาก็ได้นะครับ อันนี้คือในส่วนที่ดี ส่วนเรื่องกระดุมพระถ้าแปลว่าการประกอบอาชีพหารายได้ ก็ ด้านอสังหาริมทรัพย์จะทำให้มีกำไรดีนะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับญาติพี่น้องครอบครัวก็ได้นะครับ เป็นช่วงที่ถือว่าราหูโคจรให้คุณ แต่มันก็ย่อมมากับการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าราหูร่วมกับมฤตยูนะครับ มีพฤหัสบดีเข้ามาร่วมกับพระราหูด้วย อันนี้คือต้องดำเนินการแบบ เอ่อ เหตุการณ์เฉพาะหน้ารู้จักใช้ไหวพริบปฏิภาณ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและแอพพลายให้ทันต่อสถานการณ์ มันจะมีงานแบบนี้เข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่ในเดือนนี้ในนวางดาวภพการเงินพระราหูโคจรในภพปุตตะ แล้วก็เป็นนิจ นั่นหมายถึง เรื่องการ เลี้ยงดูบุตรหลานบริวาร มีเหตุต้องจ่ายทรัพย์สินเงินทองนะครับ แล้วก็ถ้าปุตตะหมายถึงการดื่มการกินก็จะเสียเงินไปกับการดื่มการกินนะครับ ถ้าปุตตะหมายถึงลาภลอยการเสี่ยงโชคการพนัน ก็จะเสียเงินไปกับเรื่องการพนันเหล่านี้ก็ให้ระมัดระวัง โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือน ราหู เล็งกับอาทิตย์และจันทร์ถือว่าคลาดใน เรือนนวาง ภพลาภะเล็งกับปุตตะ ถ้าใครทุ่มเทไปในเรื่องของการพนัน จะเสียหายมากนะครับ และนำมาซึ่งความเดือดร้อน ยิ่งพระอาทิตย์เป็นมหาจักรเข้ามาเล็งลัก มีพระเกศร่วมด้วยเนี่ย ก็ถือว่า เทวดาให้โทษนะครับ จะเดือดร้อนหลายประการ เพราะฉะนั้นเรื่องของการพนันขันต่อที่ต้องจ่ายเงินทองมากๆนะครับ พยายามงดเว้นไว้ สิงหาคมเข้าพรรษาสักสามเดือน ระงับเรื่องพวกนี้ลงหน่อย การดื่มการกินการเสพนะครับ สูบบุหรี่ หรือเสพสิ่งเสพติดใดๆก็ตาม บางคนก็ติดเที่ยวกลางคืนยามวิกาล ให้ละเว้นไว้ เข้าพรรษาปฏิบัติธรรม นำมาซึ่งความสุขความเจริญ ทั้งสุขภาพร่างกายตัวเองก็จะดี แล้วครอบครัวก็จะมีความสุข เพราะฉะนั้นก็เห็นแก่สุขภาพ เพื่อให้มีอายุยืน ได้บำเพ็ญบุญบารมีในภพภูมิของมนุษย์นี้ให้ยาวนานนะครับ แล้วก็เห็นแก่ความสุขของคนในครอบครัว อย่าเพิ่งใส่ใจเรื่องข้างนอกมาก งดดื่มกินเที่ยวและเรื่องของการพนัน เบาๆลงในช่วงเข้าพรรษาอธิษฐานจิตนะครับ จะเป็นการดีนะ การดื่มการกินการเที่ยวนะครับ งดได้เข้าพรรษาความสุขเกิดสุขภาพก็ดีด้วยนะครับ ครอบครัวก็อบอุ่น และเหตุแห่งการเสียทรัพย์ก็จะน้อยลงนะครับ ดาวภพสหัชชะคือดาวพฤหัสบดีดวงนี้นะครับ โคจรอยู่ที่ภพพันธุพันธุเป็นราชาโชค พฤหัสโคจรเป็นราชาโชคในภพพันธุ พฤหัสนี่มาจากไหน มาจากภพสหัชชะและมาจากภพวินาศ อันนี้จะหมายถึงคนที่คอยเกื้อหนุนอยู่เบื้องหลังเพื่อนพี่น้องของคุณด้วยนะครับ มาช่วยเหลือเกื้อหนุน เรียกว่ามีที่ปรึกษา มีคนนำพาเรื่องกิจการงานเรื่องของครอบครัวนะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็ควรหาที่ปรึกษาหาผู้รู้ อาจจะเป็นนักบัญชี เป็นนายธนาคาร เป็นผู้ที่มีความรู้ประสบการณ์ด้านการบริหารต่างๆนะครับ ในภพนวางพฤหัสบดีเป็นประนะ อยู่ที่ ราศีกันนะครับ ราศีกันเนี่ยเป็นภพสุภะนะ สุภะนี่ก็หมายความว่าช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะยังพึ่งพากันไม่ได้มากนะครับ กับเพื่อนพี่น้อง แล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องมิจฉาชีพต่างๆที่จะมาในหลายรูปแบบ บางทีก็เอาเป็นแอปธนาคารมาหลอกคุณนะครับ การที่ดาวพฤหัสในนวางเป็นประเกษตรเนี่ยนะครับในภพสุภะเนี่ย เพื่อนที่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยให้คำปรึกษาช่วงนี้ก็อาจจะสะดุดไปสักหน่อยนะครับอาจจะได้ไม่เต็มที่ นี่ดาวพระอังคารก็คือเรื่องของครอบครัวญาติที่อยู่พาหนะรถรานะครับ พระอังคารโคจรอยู่ที่ภพมรณะเล็งกับพระเสาร์ในส่วนนี้ก็บอกว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับมีดาวพระศุกร์เข้ามาร่วมด้วยถึง วันที่เจ็ด ศุกร์จะถอยหลังเข้ามาที่ภพปัตตนินะครับแต่มาดูที่อังคารซึ่งเป็นดาวภพพันธุเล็งกับพระเสาร์ ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับรถราพาหนะเพราะฉะนั้นแก้เคล็ดโดยการเปลี่ยนอะไหล่และซ่อมบำรุงนะครับ ถ้าพันธุหมายถึง ที่อยู่อาศัย ก็สิ่งใดที่มันค่ำคร่าเก่าผุพังต้องรื้อแล้วก็ ซ่อมบำรุงนะครับ หรือใครวางแผนทำการรีโนเวทบ้านช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะที่สุด เดือนกรกฎาคมสิงหาเนี่ยนะครับเหมาะแก่การทำรีโนเวทบ้านเพื่อเป็นการแก้เคราะห์แก้เคล็ดนะครับ และถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับญาติพี่น้องนะครับก็ต้องระวังเรื่องวาจาอาจจะมีเหตุขัดแย้งและทะเลาะวิวาทกัน แต่ถ้าใครที่กำลังดำเนินการเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์ถ้ามีมากๆช่วงนี้เหมาะแก่การแบ่งทำรังวัดนะครับแล้วก็แบ่งเป็นโฉนดหลายๆใบใครจะถมที่บูรณะที่เพื่อการจำหน่ายหรือเอ่อวางแผนดำเนินงานของตัวเองก็เหมาะมากที่จะทำวันที่ไม่ควรประมาทเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุไม่ว่ากับตัวเองหรือญาติพี่น้องลูกหลานบริวารนะครับ ในเดือนนี้ก็มีวันที่สาม สี่ ห้า สิงหาคมและอีกช่วงหนึ่งเนี่ยให้ระมัดระวังที่สุดนะครับช่วงที่พระอาทิตย์โคจรเข้ามาที่ราศีสิงห์อาทิตย์เนี่ยโคจรเข้ามาแล้วเด่นนะครับเรียกว่าเป็นเกษตรทรงพลังมากอาทิตย์คือดาวภพมรณะนะครับ การที่อาทิตย์เป็นดาวภพมรณะในความหมายที่ดีเนี่ยหมายถึงการได้ซึ่งอสังหาริมทรัพย์ได้เดินทางไกลไปต่างประเทศได้ที่อยู่อาศัยใหม่ก็ได้นะครับ แต่อาทิตย์ก็เป็นดาวที่มีแสงมากระตุ้นอังคารและเสาร์ที่จะโคจรร่วมกันเนี่ยก็คือวันที่สิบเจ็ดและสิบแปดสิงหาคมช่วงนี้ค่อนข้างจะให้ผลที่รุนแรงมากนะครับ ระวังความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทอุบัติเหตุ เรื่องที่เข้ามารบกวนจิตใจนะครับแล้วก็การปะทะคารมนำมาซึ่งความแตกแยกเหตุแห่งการเสียทรัพย์และต้องคดีความ รู้ล่วงหน้าก็หาทางหลีกเลี่ยงนะครับหนักก็จะได้กลายเป็นเบา สิ่งใดที่ควรแก้เคล็ดก็ไปแก้ตามนี้นะครับ ดาวพระศุกร์ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้วันที่เจ็ดนะครับจะพักองศาเข้ามาที่ภพปัตตนิเรียกว่าการโคจรของดาวที่ผิดปกติ จะเรียกว่าวิปริตก็ดูแรงไปแต่ครูบาอาจารย์ท่านก็เรียกอย่างนั้น การที่ดาวพักองศาเข้ามาที่ภพปัตตนิแต่ได้ตำแหน่งที่ดีคือเป็นราชาโชคเหมือนช่วงเดือน มิถุนาและกรกฎาคมที่ผ่านมาด้วยนะครับ เมื่อพระศุกร์เป็นราชาโชคอยู่ที่ภพปัตตนิได้กล่าวไว้เบื้องต้นว่าพระศุกร์คือดาวภพปุตตะใครปรารถนาบุตรจะได้บุตรปรารถนาสัตว์เลี้ยงจะได้สัตว์เลี้ยงเดี๋ยวพบเดี๋ยวเจอหรือคนอื่นนำมาให้ บางคนก็อาจจะได้ลูกหลานบริวารเข้ามาเลี้ยงดูมารับผิดชอบนะครับ และศุกร์เนี่ยคือดาวแห่งความรักด้วยเมื่อเข้ามาในเรือนแห่งความรักเนี่ยถ้าใครที่ยังโสดอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้พ่อสื่อแม่ชัก หรือมีบางสิ่งบางอย่างชักนำพาความรักมาให้สัมผัสและโอบกอดไว้นะครับ ขณะเดียวกันพระศุกร์ก็คือดาวภพกัมมะด้วยกัมมะมีความหมายสองอย่าง อย่างแรกก็คือเรื่องของภาระหน้าที่การงานนะครับเมื่อมาเป็นราชาโชคในภพปัตตนิหมายถึงการได้งานที่เข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งอาจจะมาเองโดยไม่ต้องร้องขอนะครับ งานใดที่ได้ส่งมอบไปแล้วก็อาจจะได้นำกลับมาจัดการใหม่ก็ได้นะครับแล้วคนที่ตกงานอยู่เนี่ยก็จะมีคนเสนองานเข้ามาอยู่ที่คุณตัดสินใจจะทำหรือไม่ทำส่วนกรรมะอีกประการหนึ่งก็คือพฤติกรรมการกระทำของคุณเองนะครับเมื่อพระศุกร์คือดาวแห่งพฤติกรรมและดาวแห่งปุตตะก็หมายถึงอารมณ์ด้วยมาอยู่ที่ภพปัตตนิร่วมกับพระเกศเป็นราชาโชค จะแปลความหมายว่า ความรักที่สิ้นเปลือง เที่ยวเตร่ดื่มกินหาความสุขสำราญใส่ตัวเอง หรือค่อนข้างจะหมกมุ่นในเรื่องของทางเพศ เป็นอย่างนั้น แต่ก็ต้องดูวัยของตัวเองนะครับแต่ในส่วนที่ดีการที่พระศุกร์โคจรมาเป็นราชาโชคเนี่ย นะลูกหลานบริวาร แล้วก็ผู้ที่มีกรรมที่ดีร่วมกันจะชักนำพาให้ไปสร้างบุญสร้างกุศลออกโรงทานทำบุญด้วยการให้ทรัพย์ให้เครื่องดื่มให้อาหารนะครับจะมีมาอย่างต่อเนื่องอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ดาวพระศุกร์เนี่ยจะพักองศาอยู่จนถึงวันที่สองตุลาคมที่ราศีกรกฎนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่ดีงามเลือกทำสิ่งนั้น แต่ใครที่ปรารถนาในเรื่องของความรักก็จงดูแลคนที่รักให้ดี ดูแลอารมณ์ของตัวเองและของคนที่รักด้วย หากใครได้เลี้ยงดูลูกหลานบริวารก็ค่อนข้างจะยาวนานนะครับ ส่วนดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวภพอรินะครับ โคจรเข้ามาสู่ภพมรณะ ถ้าแปลลบลบเป็นบวกเนี่ยก็จะหมายความว่าเป็นช่วงที่ใช้หนี้ใช้สินได้นะครับ หนี้สินทั้งหลาย อุปสรรคปัญหาโรคภัยไข้เจ็บ ก็จะหมดสิ้นไป ศัตรูก็จะแพ้ภัยไป อันนี้สำหรับคนที่ไม่ประมาทใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหา และแก้เคราะห์แก้เคล็ดดีแล้วนะครับ พุธอีกดวงหนึ่งคือดาวภพสุภะด้วยนะครับ เมื่อเข้าสู่ภพมรณะเนี่ย ก็จะหมายถึงถ้าในด้านที่ดี ก็คือการได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนต่างประเทศ ในด้านที่เสีย ญาติผู้ใหญ่จะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย ต้องรับภาระดูแล ส่วนดาวแห่งโชคลาภผลก็คือดาวพระอังคารนะครับ นอกจากอังคารเป็นดาวภพพันธุยังเป็นดาวภพลาภะด้วย นั่นหมายถึงโชคลาภผลบุญวาสนาที่มาให้ผล โคจรอยู่ในภพมรณะ จะหมายถึงการได้ซึ่งทรัพย์สินมรดก ได้โชคจากคนทางไกล ได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามได้ทั้งสิ้นเลยนะครับ เรือนมรณะเนี่ยแปลได้หลายอย่าง หรือบางทีก็จะหมายถึงว่าได้ลาภจากความตาย หรือได้ลาภจากความเสียหาย ได้ลาภจากความเจ็บไข้ได้ป่วย อังคารเล็งกับพระเสาร์ เป็นเรื่องของความขัดแย้งนะครับ ทรัพย์สินทำลาย เรื่องของความวุ่นวาย การถูกประทุษร้าย แล้วก็การแบ่งเงินแบ่งทอง แปลได้ทั้งสิ้น ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ พระอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีกันนะครับ ซึ่งเป็นภพสุภะ สุภะหมายถึงความเจริญความก้าวหน้าความสำเร็จพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คุณความดีงาม วัดวาอารามเรื่องของต่างประเทศ เรื่องของความเจริญ เรื่องของการอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน อังคารเมื่อเป็นดาวภพลาภะเข้าสู่เรือนสุภะ และอังคารคือดาวภพพันธุเข้าสู่เรือนสุภะ ใครปรารถนาเรื่องการเดินทางไกลไปต่างประเทศจะประสบความสำเร็จดี ใครปรารถนาโชคลาภผลจากได้จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทะเบียนบ้านทะเบียนรถ เป็นช่วงที่จะมีความเจริญก้าวหน้าโชคลาภผล แต่ก่อนหน้านี้ต้องไม่ประมาทในการใช้ชีวิต ผลผ่านวันที่ สิบแปด สิงหาคมเป็นต้นไปจะมีแต่ความสุขความเจริญสำเร็จสมหวังนะครับ สิ่งใดดีก็เร่งเสริม สิ่งใดไม่ดี รู้ล่วงหน้าป้องกันแก้ไขไว้ก่อนอย่าให้เกิดนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดเดือนสิงหาคมทุกท่านครับ สวัสดีครับ